กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนายเซฟตี้เกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม replay ของผมที่เล่นลัมเบอร์นะผมหลังจากที่ลัมเบอร์เนี่ย อยู่ rank โคตรพ่อโคตรแม่โคตรกากนะผมก็ได้กลับมาพังงาดอีกครั้งนะผมซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คือโดนแบนทุกตานะครับน้องผมว่าโดนแบนทุกตาเลยพี่ลัมเบอร์ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นในลง rank นะผมเล่นธรรมดาแล้วก็ เรามาดูกันเลยครับว่าลัมเบอร์ที่ผมเล่นจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับผมนะครับผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่เข้าเกมช้ามากถ้าเกิดใครมาเจอผมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป survey ผู้เล่นคนอื่นก่อนละกันเริ่มจากแพนด้านะครับผม ตอนนี้แพนด้าเจอกับเอมิลี่นะครับก็ จะมีชั้นเชิงอะไรกันหรือเปล่าจะมีการ fight กันหรือเปล่ายังไงออกมาเอมิลี่ออกมาครับผม แล้วก็แพนด้าตวัดไปหนึ่งทีตีไปสองทีแล้วก็ยังไงยึกยักกันอยู่ยึกยักกันอยู่เอมิลี่เตะ skill หนึ่งกลับมาแล้วก็เตะ skill สองโอ้โหแพนด้าเลือดคือเหลือครึ่งหลอดตอนนี้ลาวิวเหมือนจะโดนลุมนะครับโอ้โหเพราะว่ากูยังไม่เดินเลย เดี๋ยวสู่ซองครับผมซองไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงโดนลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็ซูเปอร์แมนมาซ้อนแล้วก็โอ้โห เป็น first blood แรกของซูเปอร์แมนนะครับผมเอาล่ะ ลัมเบอร์เพิ่งเดินออกมาจากป้อมหมัดมานะผมจะเป็นยังไง เอ้ยทุบไปหนึ่งทีแล้วก็โดนซูเปอร์แมนไถกลับมาอีกหนึ่งทีนะผม ยังไงครับผม โอเค ซูเปอร์แมนยังไงเอ้ย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม เอ้ยมีมวยมาซ้อนครับผมแล้วก็ตอนนี้2 ต่อ 3 2 ต่อ 3ลัมเบอร์กลับมาตีซูเปอร์แมนออกไปนอกวงของตัวเองนะผม ดีจริงๆเลยนะยังไม่ชินนะครับยังไม่ชิน เอาละครับลัมเบอร์ พุ่งกลับไปแล้วก็ ตีกลับมาหรือเปล่าตีกลับมาแล้ว โอ้โหคือต้องบอกว่า ตีได้ไกลจริงๆแต่ว่าเสียดายที่ว่าลาวิวไม่ได้ซ้อนผมนะครับโอเค เป็นไงบ้างเอ่ย ยังไหวอยู่นะครับผมยังไหวอยู่ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่หรือว่าเป็นงานอยู่นะครับผมโอเค ตอนนี้ รู้สึกว่าเลนล่างโดนลุมบ่อยนะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยได้เดินกับ ลาวิวด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็เดินไปเรื่อย <laughs> เดินไม่สน carry อยู่แล้วนะครับ มาแล้วพวก ฉันมาแล้วฉันมาช่วยนายแล้วนะ ซูเปอร์แมนมาข้างหลังครับแล้วก็ลัมเบอร์ก็ทุบเข้าไปในป้อมครับผมแล้วก็ โอ้โห โอ้ยิงไม่โดนโอ้โหจะจอกขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรครับเรายังแก้งานได้อยู่นะผมตอนนี้เราโดนลุม3แล้วผมลัมเบอร์โดนลุม3ต่อ2 3ต่อ2ยังไงโอ้โดนต่อยกลับมาลัมเบอร์ ulti ขึ้นไปครับผมกระโดด2เฮ้ยลอย2ตัวครับผมแล้วก็ตีไปเรียบร้อย double kill ไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็โดนทุบหัวเอลสูไปหนึ่งทีนะผมโอเค จะฆ่าได้หรือเปล่าเอลสูโอ้โหเอลสูวิ่งไวเกินครับลัมเบอร์แขนสั้นตีไม่ถึงครับแล้วก็ลัมเบอร์ไปหนึ่งตีไม่โดนครับแล้วก็โอ้โหโดนยิงไปที่เรียบร้อยครับตายครับผม ตายยังเขียด นะครับ ตอนนี้ผมฆ่าไป2ตัวนะครับผมโอเค2ตาย2ครับสมแล้วแหละ <laughs> ลาวิวโดนตีครับผมตอนนี้ รู้สึกว่าเดี๋ยวนะผมขอดู stat อ๋อคันนี้ก็ฆ่า2นะครับแล้วก็ นาตาย่าฆ่า1รู้สึกว่าเกมต้นเกมเราจะดีมากนะครับแต่ว่าเสียหนึ่งก็คือผมอะเข้ามาช้าแล้วก็ทำให้เพื่อนตายนะครับ โอ้ย เดี๋ยวสู่มาด้านหลัง ผมทุบเข้าไปนะผมแล้วก็ ไม่มีใครซ้อนนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไง มวยต่อยไปแล้วผมก็ยกไม่โดนใครเลยนะแล้วก็ทุบกลับมาครับผมได้คิวไปหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็มวยยังอยู่กับผมอยู่ยังโอละเวงกับผมอยู่ยังไงโอ้โห แยกย้ายกันกลับบ้านครับผมนะฮะ <laughs> ถ้าการพากย์ของผมมันแปลกๆต้องขออภัยนะ เรียบร้อยครับผมแล้วก็เอลซูก็โดนคิวโดย โดยโทรนนะครับผมไม่ใช่ลาวิว แล้วก็เอมิลี่มาด้านหลังเอมิลี่เปิด ulti ขึ้นมาแล้วก็เตะหรือเปล่าเตะไป2ทีแล้วก็แตกไปที่เรียบร้อยโดยใช้ระเบิด SQ นะผม ต้องบอกว่าตอนนี้มันนัวมากเลยนะครับเลนล่างนี่คือเต็มไปด้วยคนนะครับผม มาจังหวะนี้ซูเปอร์แมนชอบแบบชอบตุ๋ยตูดนะครับผม เป็นเกย์หรือเปล่าในซูเปอร์แมนนะไม่ไหวจริงๆเลยนะเราเนี่ยรสนิยมอะไรเนี่ยยกไปหนึ่งทีแล้วก็ทุบกลับมาครับโอ้โหคือ combo นี้คือแบบจัดจ้านจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิด ทำได้บ่อยๆก็จะดีมากนะผมซูเปอร์แมนยังไง โอ้ย แพนด้าก็ตบไปหนึ่งทีแล้วโอ้โห คือแบบ ใช้ ที่นวดแป้งตบหน้าไปหนึ่งทีเลยละกันนะครับ ยิงไม่โดนนะผมลัมเบอร์ก็ปล่อยไปครับตอนนี้ ไล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลัมเบอร์ซ้อนไม่อยู่ครับผมโอ้โหคือสวยงามมากตอนนี้ลัมเบอร์ฆ่าไป4แล้วครับผมแทบจะไม่ใช่แทงแล้วนะครับผม <laughs> คือแบบต้องบอกว่าลัมเบอร์ถ้าเกิด ปรับ อันนี้คือปรับมาก็คือรู้สึกโหดแล้ว ถ้าเกิดมันแบบผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันแทบจะเป็น fighter อีกตัวนึงครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ใครๆก็เป็นโรมมิ่งได้ตอนนี้ผมเป็นโรมมิ่งและครั้งต่อไปเอาลัมเบอร์เป็น fighter จะเป็นไงเนี่ย มี damage นี่ขึ้นมานี่จะรู้สึกยังไงวะตีแบบตีติด cri อย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นก็คือแบบเดือดเกิน นะฮะ แล้วก็เอลสูยิงไปที่เรียบร้อยเพราะว่าแพนด้าตีไม่ถึงนะครับแขนสั้นเกินไปนะครับเอลสูมียักษ์ยิงไกลเกินไป แล้วยังไงเลนล่างจะได้หรือเปล่าลาวิวอีหนู โอ้โหอีกนิดเดียวนะ แต่ว่าซูเปอร์แมนจะได้ซูเปอร์แมนหรือเปล่าซูเปอร์แมนยังไง เรียบร้อยครับลาวิวฆ่าซูเปอร์แมนไปได้เรียบร้อยครับผม แล้วก็แลสอีกตัวหรือเปล่ายังไงได้ไหมเนี่ยโอ้โหปล่อยแลสไปครับผมแล้วก็ลัมเบอร์วิ่งมาครับผมเหมือนจะสวนแต่ว่า โอ้โหอันนี้ผมน่าจะ lag นะครับอันนี้ผมน่าจะ lag ผมก็เลยตีมั่วซั่วนะครับโอเค เอมิลี่มาด้านหลังมาด้านหน้านะครับพยายามจะหลอกล่อยังไง ยังไงยังไงเอ่ย แล้วก็ แตกไปที่เรียบร้อยครับผมลาวิวผมแล้วก็ วิ่งหนีสิครับรออะไรไม่มี damage นะครับผมเย้ เรียบร้อยครับลาวิวเก็บไปหนึ่งตัวลาวิวซ้อนเนี่ยผมขอบคุณมากครับผม บุญคุณนี้จะไม่ลืม แล้วก็โดนยิงไปหนึ่งดอกดีนะผมที่เป็นแทงนะถ้าไม่ใช่แทงนี่คือแตกไปแล้วนะเมื่อกี้ รู้สึกเลนล่างน่าจะโดนย่ำยีนะผมปล่อยมันไปครับดูเลนอื่นดีกว่า เลนบนแพนด้ายังได้อยู่นะครับน่าจะได้นะได้ป้อมหนึ่งนะผมนะ ได้ป้อมบนว่ะอย่างน้อยก็ได้ป้อมบนว่ะ มาครับผมโทนโดนยัดไปจังหวะนี้ เปิดไฟกันอีกรอบแล้วผมก็ยกไปอีก2แล้วยังไงแล้วก็ทุบไป อารัมบอกว่าไม่ปล่อยแน่นอนครับผมตบหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ฟลอเรนติโนก็ มายังไงจะได้หรือเปล่าดูจากทรงแล้วดูทรงแล้วยังไงโอ้ติดคือไปเรียบร้อยผมแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีแล้วผมโอ้โห ฆ่าไป6ตัวแล้วครับพี่น้องตอนนี้ลัมเบอร์คือแบบ god สัตว์ god จะจัดเลยนะท่านผู้ชม คือต้องบอกว่าผมไม่คิดไม่ฝันว่าลัมเบอร์มันจะโหดขนาดนี้หลังจากที่ปรับมา <laughs> ผมดูว่าไอ้ท่าตบมันจะไม่มี damage แต่แม่งมีเว้ยคือแบบมีอ่ะ คือแบบมีประโยชน์สุดๆซูเปอร์แมน กระโดดมาจังหวะนี้และ ยังไง ผมก็ตีไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยนะ <laughs> ซูเปอร์แมนแล้วผมก็ตบกลับมาครับผมไม่ให้กลับบ้านนี่หนูตายซะ ตายไปซะโดนผมตบเข้าไปหนึ่งที ลมก็ไม่ปล่อยมวยอีกแล้ว <laughs> มึงก็ตบไปหนึ่งทีโอ้โหกลายเป็น8 kill เรียบร้อยครับ แล้วเป็นยังไงโอ้โหคือตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่นำโด่งเลยเพราะว่าเงินนำไปตั้ง 4,000 นะผมแล้วก็ เราเก็บป้อมไปประมาณ3ป้อมแล้วนะครับผมเยอะมากเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ฟลอเรนติโนก็รำใส่ ราวิลไปเรียบร้อยนะครับแตกเข้าไป เอลสูสองบ้าเอลสูสองบ้าอุ้ยเอลสูโดน โทนยัดหน้าเข้าไปหนึ่งทีครับผม โทนผมไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ ขอบายก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โหเอลสู เล็งนานมาก เอลสูเล็งนานมาก เอาเลยฮะ ได้มีการ โทนเจ้าบัฟนะครับผมแต่ว่าผมก็โซนให้นะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงเกิดไฟกันอีกแล้วนะครับผมก็ยกไปหนึ่งทียกไม่โดนอีกแล้วนะครับผมโอ้โห ลัมเบอร์เล่นอะไรครับเนี่ย <laughs> เลิกเล่นเถอะครับเอ้ยแล้วตอนนี้3-3ครับผม3-3มีคนมาแจมอีกหนึ่งคน4-3ครับผม ผมค้ำไม่อยู่นะครับค้ำไม่อยู่เมซูแมนเข้ามาแล้วก็อุ้ยมีคนกดแข่งไปที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าโทนกับลาวิวนี่คือเข้ากันได้ดีมากแล้วก็เรียบร้อยครับผมฆ่าได้นะผม4-3ก็ยังไหวนะผมโอ้โห คือบอกว่าต้องบอกว่าจังหวะเมื่อกี้โทนกดแช่แข็งได้ดีมากเลยนะผม แบบสุดจริง ตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามตายทั้งทีมแล้วแล้วก็ เพื่อนทำหน้าที่ในการตีป้อม แพนด้าทำได้ดีมากนายอ่ะ อันนี้น่าจะได้ป้อมหนึ่งนะผมโอเค โอ้โหแหลกจัด โทรศัพท์กูจะแตกไหมเนี่ยอี เรียบร้อยครับผมเข้าไปแล้วกดอันติจะเข้าหรือเปล่าไม่มีใครเข้าแล้วตอนนี้รู้สึกว่าผมจะโดนลุมนะครับผม โดนลุมลบ2คน3-2 3-2ยังไงเรียบร้อยครับฟลอเรนติโนแตกไปโดยราวิลนะครับผมแล้วก็ เอ้ยผม ไม่รู้ว่ามันเพิ่มเกาะหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่าตอนนี้ราวิลจูแบบสุดๆครับผมและ ไม่รู้ว่าได้เกาะมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเขาได้เกาะมาจากไหนวะได้เกาะมาจากกูหรือเปล่าเนี่ย ถ้าได้มาจากผมก็จะดีนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าความสามารถของลัมเบอร์มันปรับอะไรมาบ้างนะครับผม นะตอนนี้เหลือมวยอยู่คนเดียวนะผมก็ ไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะรอดจริงๆนะครับผม อยู่ทรงแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนด้วยนะ มวยรู้ทันมวยรู้แกนนะผมแล้วก็มวยก็ต่อยเข้าไปครับส่งลาวิลเข้าไปในป้อมแล้วก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ มวยก็โดนแพนด้าจัดการไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ ตอนนี้ก็ creep ไม่เข้าบ้านนะ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะต้องเอามังกรหรือเปล่านะครับผม รอดูครับ โอเคครับผมสรุปว่าแพนด้ามังกรนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะโดนซูเปอร์แมนไถ่ไป ไถ่วืดไปหนึ่งที ช็อตนี้คือแบบทีเด็ดจัดอย่างฮาผมตอนนี้ผมลงไปเลนล่างเพื่อเคลียร์ creep นะผม แล้วก็แพนด้าเข้าไปเสริมทีมหนึ่งที แล้วก็ตีครับตีไปหนึ่งที โอ้โห คือแบบฆ่าไปที่เรียบร้อย แล้วก็ หนีออกมาได้ คือแบบดีมาก คือดวงดีจัดแล้ว ยังไงผมก็ทุบไปหนึ่งที โอ้โห แล้วก็ คือเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นปะคือช็อตนั้นคือแบบผมตีฟลอเรนติโนแล้วมันไปโดน <laughs> เนลสูแล้วมันก็เด้งอ่ะ เดี๋ยวผมก็ ulti ไปหนึ่งทีก็เด้งไปอีก <laughs> คือแบบโคตรมันอ่ะ คือแบบ โคตรมันจริงๆ คือแบบยอมรับเลยว่าลัมเบอร์ปรับมาใหม่คือมันและโกงมาก ผมยอมรับว่ามันโกงครับ <laughs> ไม่เถียงเลยครับผม ถ้าเกิดใครบอกว่ามันโกง แต่อย่างน้อยมันก็ให้คนอื่นได้เล่น คือแบบให้หายคิดถึงอ่ะ คือลัมเบอร์มันไม่ได้เก่งมานานแล้วนะครับ ไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ผมก็น่าจะแตกนะครับผม เอ้ย ไม่แตกว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ย โอเคแพนด้ายังไงครับ ช่วยก่อน ช่วยก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ้ย ซูเปอร์แมน เอ้ย ซูเปอร์แมน อะไรครับเนี่ย ซูเปอร์แมนโดนลุมซะเองครับผม เมื่อกี้เหมือนจะลุมพวกเราเนี่ยผม แล้วก็วิ่งไปแล้วมีโทนดักหน้าไว้อยู่ครับ โทนวิ่งมาดักหน้าไว้ โทนไม่ได้ดักหรอกครับ โทนเขาฟาร์มอยู่นะผม ผมบอกโอ้ยหวานหมูเลยอย่างนี้เรียบร้อยครับผม แล้วก็โดนยิงแตกไปที่เรียบร้อยครับผม <laughs> หนีเสือป่าจระเข้ครับผม โทนบอกว่า อุ้ยล่อมาให้กินแบบหวานหมูเลย แล้วแพนด้าเข้าไปในดงตีนครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห ผมก็ยกไป2 แต่ว่าไม่มีใครเป็น damage ให้ แล้วก็ตอนนี้โทนก็พยายามตีมังกรให้ได้ครับผม แล้วก็ จังหวะนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะค้ำกันดีมาก ซึ่งเป็นช็อตที่ผมจะน้ำตาแตกเลยครับผม โอ้โห สวยงามมากนะผม แล้วก็ฟอร์เรนยืนนิ่ง <laughs> แล้วก็เหมือนจะพิมพ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็เกมพลิกเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามตายห่าหมดเลยนะผม ฝั่งตรงข้ามตายหมดเลยนะ ไม่ตายห่านะผม อย่าพูดคำหยาบนะ เดี๋ยวมันหยาบหลายรอบแล้วนะฮะ โอเค ซูเปอร์แมนเกิดทันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะค้ำจุนไว้ได้หรือเปล่านะฮะ จะค้ำได้หรือเปล่า ยังไงซูเปอร์แมน โอ้โห โดนยิงไปแค่นี้ก็เลือดครึ่ง แล้วก็โดนเรียบร้อยครับผม โดน damage ของ mage เข้าไป สวยครับผม จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ GG ครับผม เกมนี้ก็ 39-22 ครับ แล้วก็เงินนำประมาณ 10,000 นะครับผม นะ My God จริงเอาเลยครับเกมนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยครับผมก็ได้ MVP ไปนะผมเพราะว่าได้ช่วยเหลือเยอะมากเลยนะครับผม ผมต้องบอกว่าการเล่นแท้งมันสำคัญนะครับถ้าเกิดใครมองข้ามแท้งไปก็อย่ามองข้ามเลยนะเพราะว่าแท้งมันสำคัญมากแล้วก็ carry พยายามเดินกับแท้งหน่อยนะครับไม่ใช่เดินนำแท้งนะโอเค ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่ว่าบางทีมันเจอคนที่แบบว่าเดินนำหน้าแท้งหรือว่าไม่เดินกับแท้งหรือว่า เฮ้ยช่างหัวแม่งมันแบบว่าแท้งก็แท้งอ่ะไอ้เหี้ยกูก็จะเดินไปยิงอ่ะกูอยากฆ่าอะไรเงี้ยก็ ผมก็จะปวดประสาทหน่อยนะครับช่วยเคลียร์เลนก็ไม่ช่วยตีป้อมก็ไม่ช่วยตีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครไม่เป็นอย่างนั้นก็ดีไปนะถ้าเกิดใครเป็นก็พยายามปรับหน่อยนะครับผมก็การเล่นเกมคือการอยู่ในสังคมที่เป็นแบบสังคมออนไลน์ครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ ติดตามชมได้ที่ช่องนี้ครับผม Safety Gamer แล้วเจอกันครับ